สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาสาธิตการต่อวงจร IC นะคะ เป็นโจทย์ IC ข้อ 2 นะคะ ก็คือ y เท่ากับ A and B and C or A bar and B bar and C bar วงเล็บ and A and B bar and C bar or A bar and B and C bar นะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะวาง protoboard ก่อนนะคะ พอเราได้ protoboard เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา power supply ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเอาสวิตช์ค่ะ แหล่งจ่ายเรามี 3 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สวิตช์3สวิตช์ค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนชื่อสวิตช์นะคะ ให้ ตรงกับชื่อแหล่งจ่ายนะคะ ก็คือสวิตช์ตัวแรกชื่อว่า A นะคะ ตัวที่2ชื่อว่า B และตัวที่3ชื่อว่า C นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอา IC มาวางนะคะ IC ที่เราจะใช้นะคะก็คือ 7408 นะคะ 3 ตัว แล้วก็ 7404 1 ตัว 7432 1 ตัวค่ะ เริ่มจาก 7408 ก่อนนะคะ 3 ตัวนะคะ แล้วก็ 7404 นะคะ 1 ตัว ก็ 7432 นะคะ 1 ตัวค่ะ แล้วก็ เอาหลอด LED มาวางนะคะ พอเราเอา IC มาวางเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เชื่อมไฟจากแหล่งจ่ายนะคะ เข้าสวิตช์นะคะ แล้วก็เข้าบอร์ดค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ต่อเข้ากับขั้วบวกตรงข้างบนนะคะ นี้ให้เป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำก็คือสายกาวนะคะ ต่อตรงนี้เสร็จอย่าลืมเชื่อมเข้ากับ ขั้วข้างล่างนะคะ กันไว้ค่ะ เป็นตรงนี้เป็นสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็ ต่อไฟนะคะ VCC นะคะ เข้ากับขาที่ 14 ของทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็ต่อกาวนะคะ เข้าสาย เข้าตัวที่ 7 นะคะ เข้าขาที่ 7 ค่ะ พอเราทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำ วงเล็บแรกกันก่อนนะคะ ก็คือ A and B and C นะคะ ให้ A เป็นสีส้มนะคะ A and B ให้ B เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ and C นะคะ Input เรามีแค่2ขานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปเชื่อมกับ and อีกตัวนะคะ แล้วก็เราจะได้ output นะคะ output ของ A and B and C นะคะ เราก็จะเอาไปค้างไว้ที่ OR ก่อนนะคะ คือค้างไว้ที่ OR นะคะ พอเราได้ตัวนี้แล้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ A bar นะคะ เราก็ลากออกมาตรงนี้เลยค่ะ มาเข้าตรงนี้นะคะ 7404 แล้วก็ออกจาก 7404 นะคะ มาเข้าที่ and 7408 เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ B bar นะคะ B bar ก็ลากจากตรงนี้มาเลยค่ะ แล้วก็ออก มาเข้าที่ Input ขา 2 นะคะ แล้วก็ Output มาเข้ากับ Input อีกตัวนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ C bar ค่ะ ลากจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ออก มาเข้าตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้เป็น A A bar and B bar and C bar นะคะ เราได้ตรงนี้แล้วเราก็จะลากไปเชื่อมกับ ตรง O นะคะ ที่เรา ทำค้างไว้ค่ะ พอเราได้วงเล็บแรกแล้วนะคะ เราก็ เอาไปที่ AND gate นะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ A A and B bar and C bar นะคะ ก็จะลากจากตรงนี้มาเลยค่ะ A นะคะ เข้าตรงนี้เลยค่ะ B นะคะ B bar นะคะ ก็จะโยงจากตรงนี้มาเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ พอตรงนี้นะคะ output ก็จะไปเข้า input ขาที่1นะคะ C bar นะคะ C bar แล้ว C bar นะคะ เราจะเชื่อมเอาตรงนี้เลยนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ output นะคะ จะออก ไปที่ and นะคะ ขออภัยค่ะ ออกไปที่ or นะคะ ออกไปรอไว้ที่ or ต่อไปก็เป็น A bar นะคะ A bar ก็จะมาเข้า ที่ and นะคะ ตัวที่2นะคะก็คือ B นะคะ แล้วก็พ่วงจากตัวนี้มาเลยนะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็ output ไปเข้า input ขาที่1นะคะ จากนั้นก็ C bar นะคะ C bar ก็จะเป็น ยืมมาจากตรงนี้นะคะ ลากมาจากตรงนี้นะคะ ค่ะ เราก็ได้ A bar and B and C bar มาแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกนะคะ ไป อกับ อันแรกที่เราทำไว้นะคะ นะคะ พอเราได้ วงเล็บนี้แล้วนะคะ เราก็ เอาไป แอนนะคะ เอาไปแอนกับอันแรกนะคะ แล้ว Y นะคะ สุดท้าย เราก็จะเอาไปเชื่อมกับ LED นะคะ เราต้องต่อกาวใส่อีกขาหนึ่งด้วยนะคะ ค่ะ เราก็ได้วงจรเราออกมาแล้วนะคะ เราก็ตั้งค่ากระแสของ supply นะคะ เป็น 0.025 นะคะ จากนั้นเราก็มาตรวจสอบค่าตารางความเป็นจริงเลยนะคะ ว่าจะตรงตามตารางไหม เริ่มสตาร์ทค่ะ A เป็น 0 B เป็น 0 C เป็น 0 Y เป็น 0 ไฟไม่ติดนะคะ A เป็น 0 B เป็น 0 C เป็น 1 Y เป็น 0 ไฟไม่ติดค่ะ A เป็น 0 B เป็น 1 C เป็น 0 Y เป็น 0 ไฟไม่ติดค่ะ A เป็น 0 B เป็น 1 C เป็น 1 Y เป็น 0 ไฟไม่ติดค่ะ A เป็น 0 A ขออภัยค่ะ A เป็น 1 B เป็น 0 C เป็น 0 ไฟไม่ติดค่ะ A เป็น 1 B เป็น 0 C เป็น 1 Y เป็น 0 ไฟไม่ติดค่ะ A เป็น 1 B เป็น 1 C เป็น 0 Y เท่ากับ 0 ไฟไม่ติดค่ะ และสุดท้ายนะคะ A เป็น 1 B เป็น 1 C เป็น 1 Y เท่ากับ 0 ไฟไม่ติดค่ะ ขอบคุณค่ะ